สวัสดีครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับมานำเสนอนะครับเป็นตัวช่วยนะครับเร่งสีนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ASTA NANO นะครับเอาไว้ผสมอาหารนะครับสำหรับเร่งสีปลาและกุ้งนะครับ คุณสมบัติของ ASTA NANO นะครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มเม็ดสีในสัตว์น้ำนะครับและสร้างเม็ดสีในตัวกุ้งและปลานะครับ แล้วก็ยังมีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับป้องกันโรคต้านทานโรคและเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตและอัตราการรอดนะครับอันนี้ผมมองว่าเหมาะสำหรับปลาที่แบบ กำลังอยู่ในช่วงอนุบาลอายุสักประมาณสักสามสิบวันเนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะครับจะรอดเยอะหรือไม่รอดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงนี้นะครับก็แนะนำให้ผสมอาหารให้กินได้ตั้งแต่ช่วงอายุสามสิบวันยิ่งดีเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับยังช่วยลดความเครียดนะครับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของสัตว์น้ำด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมก็คือช่วงที่อากาศเปลี่ยน อย่างช่วงเนี้ยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนสวิงไปมาอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมนะครับสำหรับเจ้าตัว ASTA NANO ตัวนี้นะครับ สำหรับวิธีผสมนะครับ ASTA NANO นะครับจะใช้ตัว ASTA NANO เนี่ยขนาดสามซีซีนะครับผสมกับน้ำสะอาดนะครับห้าสิบซีซีนะครับจะผสมอาหารได้ทั้งสิ้นนะครับจำนวนหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตวงส่วนผสม ASTA NANO นะครับเพื่อผสมกับอาหารนะครับ เท ASTA NANO นะครับ จำนวนสามซีซีนะครับประมาณนี้นะครับสามซีซีใช้ไม่เยอะนะครับใช้เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็มาผสมกับน้ำสะอาดนะครับห้าสิบซีซีนะครับ เสร็จแล้วก็คนนะครับให้ละลายให้เข้ากันนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับก็ เทนะครับแบ่งลงไปนะครับอย่างละครึ่งหนึ่งนะครับกะกะเอาก็ได้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จะใช้ถุงมือก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็ว หลังจากนั้นนะครับก็ปล่อยตั้งพักทิ้งไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องตากแดดนะครับไม่ต้องเป่าพัดลมนะครับให้อยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับหนึ่งชั่วโมงพอนะครับ เมื่อพักทิ้งไว้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับทีนี้เราก็เทใส่ภาชนะนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ ถ้าไม่มีกระปุกใส่นะครับก็สามารถใช้ถุงซิปแทนได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พับ รีดอากาศออกให้หมดนะครับ แล้วก็ปิดซิป เรียบร้อยนะครับ อาหารที่บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีอายุอยู่ได้อ่าประมาณ สิบสี่ วันนะครับ อาหารที่ผสมตัว ASTA NANO แล้วเนี่ย พยายามให้ปลากินติดต่อกันนะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ จะได้ผลสูงสุดนะครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่าอาหารที่ผสมแล้วเนี่ย เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยใช้ไม่หมดแน่นอนนะครับ ให้นำไปแช่ตู้เย็นนะครับ จะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะครับ หลังจากผสมอาหารปลาเรียบร้อยดีแล้วนะครับ บรรจุใส่ถุงใส่กระปุกอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการให้อาหารนะครับ การให้อาหารก็คือปกติเหมือนให้อาหารทั่วไปนะครับ ใครให้วันละสองมื้อก็สองมื้อ ใครให้วันละสามมื้อก็สามมื้อ จำนวนเท่าไหร่ก็คือให้เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ จะได้เห็นสีที่แท้จริงของปลานะครับ อ่า เจ้าตัวปลาคาร์ฟนะครับ ในตู้นี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะ มีสีที่ไม่ได้เข้มมากนะ อาจจะเข้มเป็นบางจุดนะครับ แต่บาง บางจุดเนี่ยมันจะ ลางๆหน่อยนะครับ ตอนแรกที่ได้มาเนี่ยสีมันเข้มมากเลยนะครับ แต่สาเหตุที่สีมัน drop ลงเนี่ยก็เพราะว่ามันอยู่ในตู้นะครับ มันไม่โดนแสงธรรมชาติเลยนะครับ ปลาจะสวยไม่สวยเนี่ยแสงธรรมชาติเนี่ยสำคัญเลยนะครับ แต่ในสภาวะแวดล้อมแบบนี้เลี้ยงในคอนโดนะครับ ก็มันก็คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่จะ ไม่สามารถโดนแสงธรรมชาติได้เลย อาจจะต้องมีเปิดไฟช่วยนะครับ ตู้นี้ปกติจะกินวันละสามมื้อนะครับ หนึ่งมื้อนะครับก็จะให้กินประมาณเท่านี้นะครับ ก็ใส่ไปเลย สำหรับตู้นี้นะครับจะเป็นตู้ปลาทองขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับสีหลุดเป็นสีส้มหมดแล้วนะครับ ตอนแรกๆที่มาเนี่ยไอ้เจ้าปลาทองอ่าหัวสิงตาลูกโป่งเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเลยนะครับ ไม่ใช่สีส้มนะครับ เราก็จะให้อาหารนะครับ ชนิดเม็ดเล็กนะครับ ที่เราผสมกับตัว ASTA NANO นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้กินไปเลยนะครับ สิบสี่ วันติดต่อกันเลยนะครับ แล้วมาดูกันที่ว่าสีแดงเนี่ยมันจะกลับคืนมาไหมนะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ปลาตะเพียนเผือกนะครับ ถึงแม้ว่าปลาชุดนี้จะไม่ใช่ปลาที่มีสีสันฉูดฉาดนะครับ ไม่ได้มีสีส้มหรือสีแดงนะครับ แต่ก็สามารถให้กินอาหารที่ผสมกับตัว ASTA NANO ได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับ ก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ ต้านทานโรคและยังช่วยเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตด้วยนะครับ ปลาชุดนี้ยังเป็นปลาที่อายุแค่ สามสี่ เดือนนะครับ ยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ ASTA NANO ตัวนี้นะครับ และเดี๋ยวอีก สิบสี่ วันนะครับ เราจะมาอัปเดตให้ดูพัฒนาการนะครับสำหรับปลาที่กินอาหารที่ผสมกับตัว ASTA NANO ไปนะครับ